คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ให้สัมภาษณ์ระหว่างการไปร่วมเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครของพรรคนะครับบอกว่าระยะเวลาที่เหลืออยู่นี้เนี่ยประมาณอีก1เดือนก็จะครบเทอมของการปฏิบัติงานของครม.ชุดนี้นะครับ
ครับ
คุณอนุทินก็มองว่าก็ คือการจะไปเสนออะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องใช้เวลามากและก็ที่สำคัญคือนะครับก็จะต้องมีการเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยก็พรรคภูมิใจไทยนั้นจะไม่มีวันทำอะไรให้เป็นการระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทอย่างแน่นอนนะครับ
อืม ครับ ก็ชัดละว่าคิดว่าถ้าเกิดว่าโควต้าของภูมิใจไทยไม่เสนอ2ครม.ที่ออกไปเนี่ยก็แสดงว่าจะไม่มีการปรับครม.ในส่วนของภูมิใจไทยแต่ถ้าพรรคอื่นอันเนี้ยไม่รู้นะ
ครับ ใช่ ครับ ก็ไม่แน่นะ
ไม่แน่นะ
ก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะวันนี้กระแสเรื่องของการปรับครม.ก็หนาหูมากเหมือนกันนะครับ
ครับ แต่พอคุณอนุทินพูดมาแบบนี้ปั๊บเนี่ยจะมีพรรคไหนกล้าปรับไหมล่ะ
นั่นน่ะสิเพราะว่าขนาดเขามีโควต้าอยู่ทั้งสองคนเขาก็ยังไม่ใช้เลยอ่ะแล้วพรรคอื่นจะใช้หรือเปล่านี่ก็ต้องรอดูกันนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าอย่างไรก็ตามเรื่องที่มันมีความชัดเจนมากๆวันนี้นะครับคุณผู้ชมก็คืออวสานเรียบร้อยแล้ว
เอางี้ดีกว่า ครับ อืม ครับ โอ้โห เป็นไปตามคาดใช้คำนี้ดีกว่านะครับ
พรบกัญชาแท้งกลางสภาครับคุณผู้ชมครับหลังจากประธานในที่ประชุมนั้นสั่งปิดประชุมเหตุก็คือว่าคนเนี่ยบางตาและก็หลงเหลงเหลือเกินนะครับและวันนี้ก็มีวิวาทะระหว่างคุณศุภชัยโพสุกับคุณอุบลศักดิ์เพื่อไทย
ครับ ครับ
แรงมากต้องบอกอย่างนี้เลยนะฮะวันนี้
ใช้คำว่าอะไรครับ
<laughs> มันไปเกี่ยวข้องกับอีกพรรคหนึ่งด้วยนะที่เขาใช้คำเดียวกันน่ะใช่ไหม
ใช่เป๊ะเลยอ่ะ คือผมอ่านข่าวนี้ผมเห็นวิวาทะนี้นะ
ครับ
ผมนึกว่าเป็นข่าวของอีกพรรคหนึ่ง
แต่ไม่ใช่แต่เป็นคำที่เป็นสุภาษิตเหมือนกับเป็นคำเปรียบเปรยมาเป็นคำเดียวกันกับที่เป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ก็คือบอกว่าอย่าพูดเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น
เหมือนเป๊ะเลย โอ้โห แล้วผมก็ไม่รู้ว่าไอ้คำนี้เนี่ยมันจะไปอยู่ในพื้นที่สื่ออื่นอีกหรือเปล่าไปอยู่กับกรณีพรรคอื่นอีกหรือเปล่านะครับ
ใช่ ใช่ครับนี่ครับก็หลังจากที่มีการพูดคุยกันวิวาทะกันนะครับบอกว่าเนี่ยท่านก็ไปตามสสภูมิใจไทยของท่านเนี่ยมาร่วมประชุมสิ
ครับ
มันก็เลยเกิดวิวาทะดังกล่าวนั้นขึ้นมาใช่ครับเอาไปติดตามกันครับคุณผู้ชมวันนี้มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาร่างพรบกัญชากัญชงวาระที่
เดือด เดือด ครับ
2-3 ครับก็เริ่มต้นที่การลงมติมาตรา 15 ในเรื่องของขั้นตอนขออนุญาตปลูกกัญชาเพื่อการนำเข้าส่งออกนะครับที่ค้างการพิจารณากันมาก็หลายต่อหลายสัปดาห์ครับปรากฏว่าการโหวตลงมติก็เป็นไปอย่างต้องบอกว่ากระท่อนกระแท่นจริงๆครับเพราะว่ามีสมาชิกอยู่ในห้องประชุมนั้นบางตาเหลือเกินครับและต้องเสียเวลาเนี่ยรอสมาชิกกันอยู่นานมากก็เลยแสดงตนแบบครบองค์ประชุมจากนั้นพิจารณามาตราอื่นๆก็ได้นะครับ
ครับ
15/1 15/2 มาอ่ะบรรยากาศก็เริ่มดูมันจะน่าจะไปต่อได้นะ
ครับ
แต่มันก็ยังคงมีปัญหาองค์ประชุมต่อเนื่องครับโดยเฉพาะการแสดงตนเป็นองค์ประชุม ซึ่งใช้เวลารอสมาชิกนานกันบางทีนี่เป็นหลักครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ จึงจะครบเป็นองค์ประชุมแบบฉิวเฉียดด้วย เกินกึ่งหนึ่งมาเนี่ยไม่เยอะครับคุณสถานุคุณผู้ชม 3-4 เสียงเท่านั้นนะครับ เห็นว่ามีเหตุการณ์วิวาทะเกิดขึ้นด้วยเนี่ยครับเป็นยังไงครับเนี่ย
คือต้องบอกว่าก่อนที่จะเกิดวิวาทะนั้นเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวย้อนไทม์ไลน์อีกสักนิดหนึ่งก็คือก็ทุลักทุเลตั้งแต่ช่วงการเปิดประชุมเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็กระทั่งเนี่ยเวลามันล่วงเลยมาบ่าย
อืม ครับ อืม โอ้โห
2:30 คือ
ครับ
14:30 น.ตอนนั้นเนี่ยสภากำลังพิจารณามาตรา 15/3 เรื่องของพรบกัญชาก็คือเรื่องของการยกเว้นการไม่ต้องขออนุญาตจดทะเบียนการปลูกกัญชา
ครับ
เมื่อมาถึงตอนนั้นนะครับแล้วก็มีการแสดงตนเป็นองค์ประชุมจำนวนสมาชิกในห้องประชุมตอนนั้นเนี่ยคือหลงเหลง
อืม
คือหันซ้ายหันขวาก็แทบจะ
มันดูโล่งๆอ่ะนะ
ไม่เจอใครนะครับ
ครับ
จนขณะนั้นเนี่ยคุณอุบลศักดิ์บัวหลวงงามสสลพบุรีพรรคเพื่อไทยก็ขอให้คุณศุภชัยโพสุรองประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นประธานการประชุมณขณะนั้นเนี่ย
ครับ
คือคุณอุบลศักดิ์บอกว่าท่านประธานก็คือคุณศุภชัยช่วยตามสสภูมิใจไทยมาประชุมกันหน่อย
อ่า
แต่ว่าคุณศุภชัยนะครับ <laughs> ก็สวนกลับขึ้นมาทันที บอกว่าขณะนี้เนี่ยไม่ว่าจะมองไปซ้ายหรือขวาก็เหมือนกันคือไม่มีคนก็คือน่าจะหมายถึงว่าเพื่อไทยเองก็ไม่อยู่เหมือนกัน
อ่า
ทีนี้เนี่ยคุณศุภชัยก็พูดต่อดิ
มาแล้ว
บอกว่าอย่าพูดเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นโอ้โหพอสิ้นคำนี้ปั๊บเนี่ยคุณอุบลศักดิ์ขึ้นดิ ขึ้นเลยโหแบบประหลอดแตกนะมั้ง
ครับ อ่า
ไม่พอใจชี้หน้าคุณศุภชัยทันทีแล้วบอกว่าคุณศุภชัยใช้คำพูดไม่เหมาะสมนะ แต่คุณศุภชัยนะครับระหว่างนั้นเนี่ยก็เหมือนกับจะมีการโต้เถียงกันแต่คุณศุภชัยเนี่ยตอนนั้นเป็นประธานการประชุมก็ได้ตัดบทด้วยการปิดไมค์ไม่ให้คุณอุบลศักดิ์เนี่ยพูดต่อแล้วก็คุณศุภชัยก็ถามกลับไปนะครับว่าคุณอุบลศักดิ์แสดงตนแล้วหรือยังถ้ายังไม่แสดงตนก็ให้อยู่เฉยๆไม่ต้องรบกวนคนอื่น
อืม
ทีนี้คุณอุบลศักดิ์ก็ตอบกลับเหมือนกัน
อ่า
บอกว่าจะแสดงตนหรือไม่อันนี้เป็นสิทธิ์ของสมาชิก
เอา
ก็ดูจับตุปัตตุเป๋กันไป <laughs> ในช่วงนั้นสักนิดหนึ่งนะครับจากนั้นเนี่ยก็มีสมาชิกแสดงตนแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยประมาณสักบ่ายสองกว่า
ครับ อืม
บ่ายสามเนี่ยก็ตอนนั้นยังผ่านไม่ได้คือองค์ประชุมครบอยู่
มันก็ถือว่าฉิวเฉียดมากๆขึ้นเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมอย่างไรก็ตามเมื่อพอเข้าไปสู่การโหวตลงมตินี่แหละครับ
ครับ
15/3 เนี่ยก็ยังเกิดปัญหาต่อเนื่องมาอีกเพราะว่ามีจำนวนสมาชิกเสียบบัตรลงคะแนนไม่ครบองค์ประชุมครับจากนั้นก็เสียเวลาไปอีกแหละครับรอสสกันอยู่นานหลายนาทีเลยระหว่างนั้นครับคุณสรรพจน์สุขศรีเมืองสสนครศรีธรรมราชพรรคพลังประชารัฐก็ไหนๆก็รอนานแล้ว
ครับ
ใช้โอกาสนี้ซะเลยประกาศลาออกจากสสนะครับและก็ให้มีผลวันที่ 7 มีนาคมนี้หลังจากที่เสียเวลารอกันไปสักพักใหญ่ๆในที่สุดก็มีสสโหวตลงมติเห็นชอบมาตรา 15/3 ครบองค์ประชุมอันนี้ก็ฉิวเฉียดอีกแล้วเกินไปเพียงแค่3เสียงนะครับ จากนั้นประธานในที่ประชุมคุณศุภชัยก็ประเมินสถานการณ์ในห้องประชุมแล้วดูแล้วว่าไม่น่าไหวนะฮะ
ครับ
จำนวนสมาชิกลดลงไปเรื่อยๆก็เลยแจ้งที่ประชุมว่า หากจะดึงดันประชุมกันต่อไปก็อาจจะไม่ครบ ก็เลยสั่งปิดประชุมนะครับ เห็นไหม 14:40 น.เท่านั้นเองครับ เท่ากับว่าเป็นการปิดฉากร่างพ.ร.บ.กัญชากัญชงที่ถูกปัดตกไปโดยปริยายนะครับ เพราะว่าไม่สามารถพิจารณาให้แล้วเสร็จทันการปิดสมัยประชุมสภาวันที่ 28 กุมภาพันธ์นัดสุดท้ายนี้
ครับ
อย่างแน่นอนแล้วครับ เรียบร้อยเลย
คือถ้าเกิดว่าเราพูดตามภาษาการเมืองเนี่ยกฎหมายที่ตกผ่านตกไปสภาเนี่ยเราเรียกว่าแท้ง
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไปดูขั้นตอนตามกฎหมายจริงๆแล้วนะครับมันยังมีโอกาสคือถ้าเกิดว่ารัฐบาลชุดใหม่เข้ามาเนี่ยมันจะมีกรอบระยะเวลา60วัน
ใช่ครับ
ให้กฎหมายตัวนี้เนี่ยกลับเข้ามาใหม่ก็ต้องรอลุ้นกันแต่ตอนนั้นเนี่ยคิดว่ากลับเข้ามาแน่แต่ปัญหาก็คือว่าตอนนี้ ก็มันก็อยู่ในช่วงของสุญญากาศของกัญชาเนี่ยอย่างต่ำเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการวิเคราะห์กันก็คือ
ใช่
ครึ่งปี
ครับ
มีแน่นะครับ